ตอนนี้ลุงช่างก็เดินทางแล้วนะคะ โอ้ยดาดาเกาะติดสถานการณ์นี่เอง <laughs> เออ เกาะติดสถานการณ์บ่
มีน้อยเอ้ย ไม่มีคนชงโกโก้ให้กินแล้วมีน้อย
แอนก็บ่มานั่งเนาะมันผู้ถนัดถนัดมันใส่แต่ผู้เฒ่าเนาะ สบายจะหน่อยก็
ใจ
เออ
เข้าเลยทำได้ทุกอย่าง
ก็นอกใส่
ไปเดินทางปลอดภัยนะคะ กกอกกกตูมนะคะนาดีก็พี่เพิ่มนะคะก็ กลับไปอยู่ ไปเล่นกับเพื่อนๆไปอยู่กับหลาน
อ๋อ
อืม
นาเดียไปเล่นกับเพื่อนๆ
เออเพราะว่าเขาคิดถึงเพื่อน
ปิดเทอม
คิดถึงเพื่อน
เออไม่เป็นไรก็ให้เขากลับไปเล่นนู้นละไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนที่อยู่ที่โรงเรียนเดียวกัน
อืม
เขาก็อยู่ด้วยกันทุกวันนั่นแหละแล้วก็ไปหาซ่อนปูซ่อนปลาหากุ้งหาปลาอะไรมาทำกินกัน
เออไปอยู่กับ ไปอยู่กับพี่มิว โอ้ไม่ใช่
มาอยู่กับพี่วิว
พี่ดิว พี่
วิว
พี่วิว
ไปอยู่กับพี่วิว
<laughs> อ๋อ กระเป๋าเสื้อผ้าเก็บแล้ว
เออ
เรียบร้อย อืม
จามปาหลบนะลูก เขาจะเดินทางกลับแล้
<laughs>
วโอ้ดูดูว่าแม่ไปหรือเปล่า คงจะเหงาเศร้าสร้อย
จำปา จำปาเขามาส่องดูว่าป้าดาไปเปล่า
นั่นแหละเขาเหงานะถ้าแม่ไม่อยู่เนี่ยเขาเหงาเศร้าสร้อยนั่นแหละ
เออ
เขาก็จะมาแอบมองว่า
ไม่วันวันนั้นเขาเห็นคอยเขาเขาเขาร้อง เขานึกว่าแต่ป้าดาดิ
เออ เออ
เออ เขานึกว่าแต่ป้าดาเขาก็เลย แมวแมวแมว
เออ
สงสัยจะหิวข้าว
เขาก็จะร้องว่าแม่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 
<coughs>
ลบรถเร็ว
อ้าวสองแสบเห่าถึงย่าชิแล้วตอนนี้
ไปด้วย
อะ
เขาอยากไปด้วย
เหรอ
เออ
โอ้ยไหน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 อ๋อนี่ไงเขาจะเงอะนี่
เนี่ย
โอ้ยป้าดามาดูเร็ว
เขาบอกว่าไปด้วย
ป้าดามาดูสองแสบเร็ว โอ้ยเขาจะไปด้วย โอ้ยจริงๆเลยเขารู้ว่าย่าอาชิไม่อยู่
เออว่าไง้
เอ ยว่าไงว่าไง
ว่าไงลูกโอ้โห้
โอ ยว่าไงว่าไงครับ
ไปด้วยอยากไปด้วยว่าไงครับ
ไปเข้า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 ไปป้าดา
อยากไปด้วยเหรอลูกโอ
โอ้ยอยาก้ไปด้วยอยากไปด้วยโอ้
ไปด้วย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 
ย โอ้
โอ้โห
ยอยากไปด้วยโอ้ย
ไปแล้ว
โอ้อะเกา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 อ่ะเดี๋ยวเกาให้เกาให้มาเกาให้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โอ้ยเกาให้เกาให้อืมเขาชอบ เขาชอบให้เกา
เขาอยากไปด้วยนี่
อืมเขาชอบให้เกา
นี่เขาอยากไป
อืมเกาคนเดียวได้ไหมอะเกาคนเดียวได้ไหมอะ
เขาอยากไปนะ เขาอยากไปด้วย
เกาคนเดียวเกาคนเดียวเกาคนเดียว เกาคนเดียวเด้นี่ อืม
เขาเขาเห็นย่าชีเขาก็เลยอยากไปด้วย
อย่าเฮาอย่าเฮา
อย่าเอานะอย่าเอานะ
อย่าเฮาอย่าเฮาไม่เอาไม่เอา
สวัสดีคร
มันชัอบไม่เกาป้าดามันชอบไม่เกา
บ เหรอ
มันชอบไม่เกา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 
มามามา เราให้ค่ะ
เออเกาเกาที่เงียบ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 ื
อ ม
ไหนเราลงมาเกาเกาให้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 เกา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  มันไม่นิ่ง
เขาอยากไปด้วย
อืม
ผมไปด้วยครับ
อืมไป
ผมไปด้วยครับ
<laughs> เขาไม่ได้ให้ไปแล้ว อืม
เราก็
ป้าดาบอกว่าดอกคูณออกดอกสีเหลืองแล้ว
โอ้โห เต็มต้นแล้วนี่
อุ้ยสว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 ย
โอ้โห
โอ้อันนี้บอกดอกคูณ
เออดอกคูณ
โอ้ไอแล้วแล้วข้างหน้านั้นมันสีอะไรนะ
อันนั้น อันนั้นดอกคูณสายลุง
โอ้ โอ้นี่ใส่ลุงนี่
อันนี้ดอกคูณธรรมชาติ
ดอกคูณธรรมชาติโอ้เต็มต้นเลย
สีเหลือง ก็บ่งบอกว่าเมษาก็จะมีดอกคูณบานสะพรั่งเต็มต้น
เออเออ โอ้โหสวยมาก
สงกรานต์เห็นไหม
เอ้ยสงกรานต์
เออสงกรานต์ก็จะมีดอกคูณบานสะพรั่งเหลืองอร่าม
เออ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  นี่นะคะดอกคูณบานเต็มเลยนะ เอฟ ซี นะสวยมากเลยธรรมชาติ
ป้าสวนผักก็ ไปส่งแอดมินนะคะ หลายๆคนนะคะที่เดินทางกลับกกอกนะคะน้องนาเดียน้องพลอยน้อง
เดินทางแล้วค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ อืม
มินน้อยแม่พีนะคะ
อืม
ก็มีย่าอาชินะคะ ไปด้วยเพราะว่า เพราะว่าไปกลับเนาะ
หลังจากส่งลุงช่างนะคะแล้วก็เอ่อมินน้อยนะคะกลับ เอ่อสีกอนะเราก็จะมารดต้นชะแมบทองสามต้นตรงนี้ จะมีต้นชะแมบทอง นะ อ่ารดให้ เขามีความสดชื่นนะฮะ อ่ะเพราะว่าเขาจะได้ ออกใบใหม่ นะอันนี้ก็ออกใบใหม่แล้วนะ นะฮะออกใบใหม่แล้วนะคะ ไป รดน้ำต้นไม้ จะเป็นสองต้นนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่มุมนี้นะคะ ฮัลโหล Good morning มาแล้วคนเข้าเวร แล้วก็ไม่เอารถมาจอดร่มๆเนาะ เอารถอะไรไปจอดแดดแท้สงสารรถแน่ เออหนอ เออ จอดร่มๆก่อน เราก็ใส่น้ำใน เอ่อนี้บัวเนาะนะคะ ใส่น้ำ นี่เพราะว่า บัวแรงน้ำ อ้าว โอ้โห เอาอีกแล้วพี่น้อง โทรศัพท์คอย เอฟ ซี หัวคว่ำตีลังกา เอฟ ซี หัวคว่ำตีลังกาแล้วพี่น้องเมื่อกี้ อย่างหัวแตกเด้อพี่น้องเด้อ ดีนะโดนใบไม้น่ะ โอ้ เต็มแล้ว เต็มแล้วเดี๋ยวเราก็ไปปิดน้ำก่อนนะคะทุกคน ปิดน้ำก่อนเด้อ นะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ